สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เจอกันอีกเช่นเคย
อีกครั้ง
อีกครั้ง
ฮะ
กับรีวิวจากมั่นคงแกดเจ็ต
ใช่ครับ
วันนี้วันนี้มาแนะนำสินค้า
ฮะ
แนะนำทั้งแบรนด์ครับแนะนำทั้งแบรนด์เพราะว่าช่วงเนี้ย
ภาพรวมส่งภาพรวมให้ท่านดูว่ามันคืออะไรยังไงเป็นยังไงกันมามั่ง
เพราะว่าสินค้ามามาใหม่แล้วเยอะมาก
ฮะ ทะลักมากเลยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ขาดสายเลย
นั่นก็คือแบรนด์ เอ
เอเค
เค
จีใช้ดีจึงบอกเพื่อน
จี
นั่นมันเจ
จริงเหรอวะ
บี พี
เจ บี พี จริงอ๋อจะ เจ บี พี
ใช้ดีจึงบอกเพื่อนนะ
อ๋อ
ฮะ
AKG เนี่ยมึงมึง
เหมือนกัน
AKG
ฮะ
วันนี้นะครับเห็นผมกับเบียสเนี่ยใส่เอี้ยม
ครับ
เอี้ยมเนี่ยบางทีผมผมนึกว่าบางทีเราจะเคยไปเห็นแบบ พนักงานบางบางบางอันเนี่ยไม่ใช่ร้านอาหารด้วยนะ
ใส่ใส่ใส่บูธร้านอาหาร
ใส่บูทอะไรเนี่ยหรือว่าบางทีแบบเป็นแบบช่างหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาถึงก็จะใส่ใส่เอี้ยมอะไรเงี้ยแล้วปักให้ผมเห็นเท่ดีวันนี้เฮ้ยขอ
ฮะ ครับ เอาซะหน่อยใช่ไหมอ่า
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยดูแล้วแบบมัน
อ่าเท่ๆหน่อยมันแบบ
ทำมาทำแมงนี่นะ
อ่าดีดีครับดี
เออน้องเอาเอาเอานั่นมาจานเนี่ยเอา lobster มาจานเนี่ย
อ่าว้าว มีแต่กุ้ยช่ายครับขายกุ้ยช่าย
ไม่ใช่กูสั่งมึงมึงก็บอกครับได้ครับท่านอะไรเงี้ยอ่าเอาเอาพาสต้ามาด้วยเอา
อ๋อ อ่า อ่าครับได้ได้ครับได้ครับ
เอาซุปซุปเห็ดมาหน่อยนะน้องเออ
อ๋อได้เลยครับได้เลย
อะไรเออเออไม่ได้แหมใช่ไหม
เอาเห็ดแล้วเห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้า
กูไปเอาเห็ดโคนด้วยกัน นะตอนต้านสารอนุมูลอิสระ
โอ้โห
โอเคนะครับ
ฮะอ่ะต่อครับเฮียอย่านอกเรื่อง
ไม่นอกเรื่องแล้วตอนนี้มาคุยกันนี้คือแบรนด์
ครับ
AKG เนี่ยนะครับอ่าแบรนด์
ครับ
AKG เนี่ยอ่าถูกทำท้าความเลยเหรอ
เท้าความสักนิดนึงอ่า อ่า
AKG เนี่ยเป็นแบรนด์เก่าแก่
แก่เลยนะ
เป็นแบรนด์ที่กำเนิด อยู่ในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
ประเทศออสเตรียครับ
ออสเตรียนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ออส
ครับ ออสเตรเลียไม่ใช่
อ่าออสเตรียคือ
ออสเตรียครับ
ออสเตรียเนี่ยอยู่ในทวีปยุโรปนะครับ
ครับ
แบรนด์เนี่ยเก่าแก่กำเนิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ดนะครับโอ้สงครามโลกในช่วงนั้นเนาะยิงตุ้ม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 เกิดมา
นะครับ สงครามโลก
ใช่ไหมสงครามโลกครั้งที่สองไหม
แล้วก็สงสัยตอนช่วงนั้นก็ AKG ก็เฮ้ยพอมันลบกันเอางี้เราผลิตไมค์กันแล้วกันเอาไว้ประกาศ
อ่า
เอเคจี
ช่วยอะไร
เนี่ยนะครับกำเนิดมาเนี่ยจากการทำไมโครโฟน
เริ่มต้น
เริ่มต้นไมโครโฟน
โด่งดังมาจากไมโครโฟนนะฮะ
ไมโครโฟนก่อนในช่วงในช่วงในช่วงแรกนะครับในไมโครโฟนสำหรับใช้ในสถานีวิทยุโทรทัศน์
ได้รางวัลมากมายใช้อยู่ในสถานีวิทยุดังๆของต่างประเทศยุโรปนั่นแหละฮะครับ
ได้รางวัล ถูกต้องครับ แล้วก็หลังหลังหลังจากนั้นมาไม่กี่ปีก็ทำผลิตหูฟังออกมา
มีผลิตหูฟังออกมา
ซึ่งได้รับรางวัลในในต่างๆในสาขาต่างๆเนี่ยในยุโรปเนี่ย
ช่วงแรกทำอยู่ทำมาใช้ในสตูดิโอหูฟังเนี่ยทำมาใช้ในสตูดิโอซึ่งบันทึกเสียงอะไรต่างๆนานาเนี่ยใช้ในนั้น
ถูกต้องครับ ก็เป็นแบรนด์แข็งเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
หกสิบกว่าปีแล้วเก่าวะล่ะ
เก๋าโถถ้าถ้าถามว่าถ้าถามผมนี่นะ
ครับ
เกิดมาเนี่ย AKG ไม่ก็ได้ยินแล้ววะ
เออใช่
เพราะว่าอย่างอย่างไมโครโฟนที่แบบคุณภาพบันทึกดีๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินยังไงรู้ไหม
อ่า
นักร้องลูกทุ่งเนี่ยบางทีเนี่ยใช้ไมค์เนี่ยเราไปดูดูเฮ้ยแม่ง
ฮะ
AKG บางทีแบบเฮ้ย
อ๋อไอ้สามตาตามนี่สามอ่าดอกไม้อ่ะอ่าดอกไม้อ่ะอ่า
อ่า ไอ้สะอ่าไอ้ตาดอกไม้ตาตาเมื่อแบบตาดอกตาตาดอกบ๊วยอะไรนั่นน่ะ
กลมอ่ะ อ่านั่นแหละอ่าดอกบัวน่ะอ่า
เราจะเห็นอยู่ประจำนะพวกไมโครโฟนเนี่ยเกรดดีๆเนี่ย
ฮะ
เอเค
ต้อง AKG ครับใช่ครับ
จี ทั้งนั้นต้อง AKG แล้วปีนี้นะครับในช่วง AKG เนี่ยมันจะเป็นแบรนด์แบรนด์ยุโรป
ครับ
วิธีการออกสินค้าเนี่ยเขาจะไม่ออกพร่ำเพรื่อ
ไม่พร่ำเพรื่อใช่
สังเกตนะครับเวลา
ทิ้งระยะให้ให้สินค้าได้อยู่ในตลาดมีอะไรอย่างนี้ฮะอยู่ตลอด
ถูกครับ มีการคือทำเขาเขาเขาจะไม่ AKG เนี่ยเขาจะไม่วูบวาบ
ไม่วูบวาบครับ
ไม่วูบวาบไม่อ่าไม่ใช่ออกแบบออกเป็นออกเป็นเยี่ยวอ่ะ
อ๋อ
บางทีออกเป็นเยี่ยวนี่หมายความว่า
เอาไปขี้
สามเดือนออกอีกแล้ว
โอ้
สองเดือนออกอีกแบบ
จำกันไม่ไหวเลย
เฮ้ยยังของในสต็อกยังยังมีอยู่เลยเอาเข้าไป
ฮะ เอ เคจี ฮะสามปีแล้วยังไม่มาเลยเหรอ
ไม่ใช่แต่ปีนี้ AKG AKG นี่เขาจะปรับปรับซีรีส์เนี่ยครับเขาจะปรับปรับซีรีส์เนี่ยประมาณในราวประมาณสองปีต่อหนึ่งครั้ง
ฮะ ปรับกลยุทธ์ครับ สองปีครับ
นี่เป็นธรรมชาติของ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 สไตล์ยุโรปเลยนะครับเขาจะไม่ทำอะไรแต่ว่านิ่งๆ
ฮะ ครับ
แต่นิ่งๆนี่นะเราเราเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งนิ่งๆสินค้าเนี่ยมาแน่นอน
อืม
คุณภาพเน้นๆ
อยู่ในกาลเวลาได้ไม่ตกเทรน
อยู่ในกาลเวลาไม่ตกเทรนด์
ใช้ไปเรื่อย
แล้วก็ถึงเวลาวันนี้ที่เราจะต้องมาเล่ากันเพราะว่า AKG ปรับเปลี่ยนซีรีส์ซีรีส์ใหม่
ๆมาใหม่
เมื่อช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เอง
ครับ
สดสดซิงซิง
ร้อนร้อน
จัดเลย
มาเลยครับได้มาพบกับ
นะครับ
Y Series
เย
แทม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 แท
้ ตามตาม นี่นะครับ
ม
Y Series จะมีออกมาทั้งหมดเอ่อกี่ตัววะ
ฮะ ก็มีหลายรุ่นประมาณห้าหกรุ่น
อ่ะคุณเบียร์พูดก่อนมาทางทางด้านก่อน
นะครับอ่า มาทางฝั่งผมก่อนฝั่งผมจะเป็น Y ซึ่งเป็นรุ่นอ่าที่ใหญ่หน่อยนะครับ Y Series ของผมเนี่ยมันจะมีรุ่นอย่างเช่น วาย ห้าห้า เนี่ยเขาจะ
แทรกนิดหนึ่ง Y นี่นะครับซีรีส์นี้อ่ะ Y เนี่ยมันจะเป็นของ City แบบไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ใช่ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์สำหรับคือคนเล่นทั่วๆไป
เด็กหนุ่มเดินสยามเดินไหนไปใส่
เท่ๆอะไร
ไอ เค จีเดินเท่อะไรเงี้ย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หูฟังที่แบบอ่า
โอ้ โหโบราณจังเลยไม่ใช่
เออไม่ไม่ใช่แบบไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลยเฮ้ยใส่
เออลองซะเลย
นายใส่อะไรอ่ะทำไมมันโบราณอย่างเงี้ย
โอ้โห Y Series ไม่ใช่
เฮ้ยนายโบราณอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่แต่ Y Series ก็ปรับใหม่ลุกใหม่หมด
ฮะ เปลี่ยนลุคนะฮะเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนซีรีส์เข้ามาให้นะฮะ
เอาเลย Y ห้าห้า
เริ่มต้น วาย ห้าห้า ครับตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับคนที่
อ่า
ชอบกินเบสอะ เบสหนัก
อ๋อเดน
ๆแบบเบสปริมาณเยอะๆซึ่ง
อี ดีเอ็มพวกพวก
ซึ่งมีชื่อมากสำหรับ AKG ตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้ตั้งแต่หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
หกหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งหนึ่งแปดมีเบ็ด
ห้าหนึ่งแปด
มาแล้ว
เบสทะลุทั้งนั้นตัวนี้มาต่อยอดนะฮะมาต่อยอดจากตรงนั้นขึ้นไปอีกผมว่าคุณภาพเสียงเนี่ยเหนือขึ้นไปกว่านั้น
เบ็ดทั้งนู้นทั้งนั้น วาย ห้าห้า ใช่ไหม
วาย ห้าห้า นี่แหละเป็นไลฟ์สไตล์ที่มีเบสยังยังคงหน้าตาคล้ายๆเดิมนะฮะคล้ายๆเดิมฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูหน้าตา หน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับแต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนมีจานจูนเสียงมีการปรับเปลี่ยน driver อะไรใหม่
มีฮะการใส่ให้สบายขึ้นอะไรพวกนี้
อะไรนี้มีเปลี่ยนใหม่หมด
มีอยู่ในวายห้าห้า
วาย ห้าห้า
คนที่ชอบเบสต้องลองนะครับต้องลองตัวนี้
เบสเบสดีใช่ไหมตัวนี้วายห้าห้า
เบสดีมากเบสดีมาก
อ่าเรามาถึงมันถึงตัวที่ วายห้าสิบโอ้ตัวนี้ผมสนใจมากเลยคุณเบียส
วายห้าสิบ นี่เลยฮะ โอ้ผมชอบมากเลยอ่ะ
อ่าอันดับแรกเลยนะ ผมผมบอกได้เลยว่า เต้นมันมันดีไซน์ได้ไงวะโดน
สีสันสีสันก่อนสีสันแม่งโอ้โห
โดนโดนเป็นบ้าเลยโดนแล้วคือ
เหลื่อมล้ำ โดนโดนใช่
โดนโดนโดนคือ เวลาเวลาดูเนี่ยนะครับตัวไอ้ตัวเนี้ยดำด้านเนี่ยตัดด้วยตัว
ครับ
AKG เงาโอ้คิดคิดได้ไงวะ
ใช่สวยสวยสวย
แม่งเท่ชิบหายไปเลย
เท่
นี่นะครับ วาย ห้าสิบ อ่ะต่อเลยคุณเมธเป็นยังไง
วาย ห้าสิบ นะครับอ่าเบสไม่เยอะเท่ากับพวกกับตัว วาย ห้าสิบห้า แล้วนะครับตัวนี้จะปรับปรุงมาในเรื่องของอ่า มิติแล้วก็ soundstage ที่ดีขึ้น
soundstage ที่ดีขึ้นความชัดเจนกระจ่าง
นะครับ ความชัดเจนมิติแยกแยะชิ้นดนตรีดีมากตัวนี้ผมถือว่าเป็น flagship
เป็น flag
ที่เขาเขาตั้งใจที่จะทำออกมาให้เป็นตัวชูโรงในซีรีส์ Y เลยแหละ
อ่าผมเห็นมีหลายสีนะคุณเบียน
มีหลายสีมีสีโอ้สีเหลืองสีฟ้าสีอะไรมีหลายอัน
มี มี โอ้โหสีเหลืองนี่สีประจำร้านนะนี่เราเราเราต้องซื้อซื้อไว้อันหนึ่งสีเหลืองเหลืองมั่นคง
ฮะ ฮะ ก็
ประจำร้านเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเราไล่เรียงก่อนนะเล่าว่าเป็นรุ่นๆก่อนเดี๋ยวเราจะมาลองให้แกะกล่องตัวเป็นๆดูว่าเป็นยังไงนะครับเรียงลงมาคือ
ครับ
วาย สี่สิบ
ครับ
วาย สี่สิบ เนี่ยเป็นหูฟังในรุ่น
อันนี้ on-ear ละเล็ก หน่อยฮะ
on ear on ear คือตัวเล็กหน่อยอ่ะคุณเบียร์ต่อเลย
วาย สี่สิบนี่ครับคล้ายๆกับตัวเดิมๆเลยเนี่ยครับแต่อย่างตัวโด่งดัง เค สี่สองศูนย์ ตัวเก่าที่ก่อนหน้านี้
โอ้โห นี่สี่สองศูนย์นี่ในในในไทย
ขายไปเยอะมากโอ้โหมันถือว่าเป็น king king of full size ขนาดเล็กเลย
ขายไป ขายไปแสนกว่าตัวเลยไหม
ตอนไหนก็ตัวรวย <laughs> ไม่ถึง
ไม่ใช่นะครับแสนกว่าตัวนั้นตะกตะกแตนนะครับ
ฮะแต่ก็แต่ทอด
ตะกแตนครับ แต่ว่าเรียกว่าระดับหลายหลายหลายพันหลายหรือว่า
ก็ขายไปได้เยอะ ฮะ ตัวเนี้ยพัฒนาก็ก็ให้เพื่อนๆพวกเรามองไปที่ สี่สองศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้า สี่ห้าหนึ่ง นะครับตัวนี้ต่อยอดออกมาอีกทีหนึ่งมาอยู่ในซีรีส์ Y นะครับ
ต่อยอดออกมาอีกทีหนึ่งอ่าทีนี้อีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับเป็นวาย
นี่มาใหม่เลย ฮะ
สี่สิบห้า บี ที รู้สึกจะเป็นตัวตัวท็อปสุดที่ราคาสูงสุดของซีรีส์นี้เลย
เป็นบลูทูธ
เป็นบลูทูธ
นี่
แล้วเป็นบลูทูธที่ที่เมื่อกี้กระซิบมาจากเจ้าแพะเนี่ย
ฮะ
เจ็ดพันกว่า
นั้น
ราคาไม่ได้
ไม่ได้โหดร้าย
แรงอะไรเลยเบาๆบลูทูธไม่ต้องมีสาย
นะฮะ และสำคัญนั้นขนาดไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ตัวเล็กครับ
เล็กสบายสบาย
เป็นบลูทูธพกแล้วเมื่อกี้ที่เมื่อกี้นี้เองนี่นะเห็นเนี่ยเหลือบเห็นเนี่ย
ฮะ
Red Dot Award
Red Dot นะฮะ
Winning สองศูนย์หนึ่งสี่
ทำไมฮะ บริจาคให้ใครไป Red Dot
เป็น
เป็นองค์เขาเรียกการออกแบบ
การออกแบบดีไซน์
ผลิตภัณฑ์นี่
ชนะโดยเฉพาะรุ่นนี้ไม่ถามว่ามันมีอะไรที่มันมันมันต้องคือว่ามันเป็นนวัตกรรม
เฮ้ยมันมันมันเหมือนเชลชวนชิมอะไรเนี่ยเฮีย
ประมาณนั้นว่ะเออประมาณนั้นนะเหมือนแบบเชียตา
ได้ไหมอ่ะแต่ ตาเชลหน่อยฮะตัวนี้แม่งอร่อยว่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
นะติดไปหน่อย
กูคัน กูคันเลยพอมึงบอก คืออย่างนี้นะครับไอ้อย่างนี้เวลาเวลายุโรปเนี่ยเวลาเขามีสินค้าอะไร product ตัวไหนดีเนี่ยเวลาเขาพะลงไปว่าเฮ้ยตัวเนี้ยแสดงว่าไอ้พวกนี้เขาไม่ได้เอาเงินซื้อนะ
ครับ ปั๊มลงไปปุ๊บ เออเขาต้องเขาต้อง
ไม่ไม่ไม่
ดีจริงๆ
มันมันต้องดีจริงๆถึงได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่
ดีจริงๆ ฝรั่งหลอกกันไม่ได้พวกนี้ไม่มีไม่ได้ไม่มีเขาถือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฝรั่ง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 มันไม่เหมือนพวกเรานะ พวกเรานี่แม่งเฮ้ยเฮ้ยแม่งตายโต๊ะแม่งเลยเฮ้ยอย่างนี้หรืออะไรเฮ้ยหยอดอย่างเงี้ยมึงไปเอากาเอากามาติดหน่อยว่ามึงจะได้นั่นไม่ได้นะครับคือคือถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเวลาฝรั่งเนี่ยเขาเขาถือว่า
หยอดเลย หยอดแล้วมันเครื่อง ไม่มี การันตีคือการันตี red dot คือ
การันตีกันนะใช่คือใช่ฝรั่งเขาจะไม่โกหกเพราะว่าถ้าโกหกเมื่อไหร่แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะย้อนมาทำให้สำนักเนี่ยมันตกต่ำ
red dot นั่น อ่าฮะ พังเลยใช่ครับผม
อ่าต่อนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเป็นรายตัวอ่ะทีนี้เราถามเจ้าตัว
อ่า อ่า กรุ๊ปเล็กกรุ๊ปเล็กนี่กรุ๊ปเล็กกรุ๊ปเล็กก็มีราคาให้เพื่อนๆ
ตัวเล็กนี่นะครับกรุ๊ปเล็ก นี่เมื่อกี้กรุ๊ปใหญ่ผ่านแล้วนะครับ
นี่ กรุ๊ปเล็กก็จะมีราคาให้ ท่าน ได้เล่นกันมากมายเริ่มต้นกันที่ห้าร้อยบาท
อ่ะ เฮ้ย
Y Y สิบ
ไม่ใช่แบรนด์
earbud AKG Y Series ห้าร้อยบาท
โอ้นี่กูทำกูต้องทำท่าอย่างนี้ให้
ฮะ จะดูเยี่ยวอีกครับ
มึงมึงดูมึงดูกูนะดูนะมึงมึงพูดนะ
ห้าร้อย
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวนะ
นะ
หูฟังตัวนี้เท่าไหร่เออหูฟังตัวนี้เท่าไหร่คุณเบียร์
ตัวนี้ราคาห้าร้อยบาทครับเฮีย
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเลยคุณอะไรนะ
อัครเดช
อัครเดช
โอ้
โอ้ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองเหรอ
ใช่ค่ะนี่พระประภาเอง
อ่ะโอเค
ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
ห้าร้อยบาทไทยนะครับไม่ใช่ห้าร้อย
ก็เป็นเจ้าของ Y Series ได้แล้ว
ไม่ใช่ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลย
และ
ห้าร้อยบาทไทย
และและเสียงดีด้วย
เสียงดีครับเป็น
เสียงดีด้วย
โอ้โหนี่มัน
กลางแหลมนะเฮียนะเวลามาเนี่ยนะสายเคลียร์เลย
นี่นี่จริงๆนะนี่นี่พูดพูดนะเดี๋ยวขอขอแทรกนิดหนึ่งนะ
ทำไมกัน
แบรนด์ที่แบบว่ายังอยู่แบบยืนอยู่เข้าข้างผู้บริโภคจริงๆนี่ AKG นะ
โอ้นี่
แบรนด์อื่นนี่จริงๆเขาไม่ยอมทำแล้วนะคือ
ไม่มาแล้ว
คือ ไม่ทำแล้วคือตัวตัวไหนเขาก็ไม่เอาแล้วสตาร์ทไปรุ่นพันกว่านู่นแล้ว
อ่าสบายสบาย
AKG นี่ยังเป็นมิตรกับคนไทยอยู่นะครับเนี่ย
เขาเรียก ขวัญใจประชาชนข้างล่างเลยนี่เด็กน้อยเด็กใหญ่เล่นได้
ขวัญใจเลยจริงๆคือคือคือผมบอกว่า คือเป็นผมเนี่ยผมบอกว่าผมมีสตังค์อยู่หน่อยหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมซื้อแบรนด์ผมซื้อได้สินค้าแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ในราคาห้าร้อยบาทต้องทำอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำดิทำดิ
ทำไมเหมือน
นี่มึงสันนิบาตแดกแล้ว อ้าวตัวต่อไป
ฮะนี่อะไรนี่คือ วาย สิบห้า
วาย สิบห้า
เอ้ยนี่มันหยิบผิดนี่ วาย สิบห้า
อ่านี่อ่าอันนี้ Y Y สิบ
วาย สิบห้า
Y สิบห้า
อ่าวาย สิบห้าก็จะเป็น earbud นะฮะ คล้ายๆกันนะครับทีนี้อ่าจะมีขอบยางอะไรซึ่งเป็นพัฒนาขึ้นมาจาก
สไตล์ earbud
ตัวเก่าๆนะฮะ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกก็ก็แล้วก็คือมันเป็นการ up เปลี่ยน
ครับผม ใส่ได้ แนบนิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจ
เปลี่ยนเปลี่ยนซีรีส์เปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยน driver เปลี่ยนทุกอย่างนะครับ
ซีรีส์นะเรียบร้อย นะ ตัวนี้สิตัวนี้สิน่าสนใจตัวนี้มีไมโครโฟน
ไม่เดี๋ยวกูขอนิดหนึ่งว่ะ Y สิบใช่ไหม เมื่อกี้ว่า Y สิบห้า
ไม่มา
ตอนตอนหลังตอนหลังไม่เป็น
วายสิบหก
Y ยี่สิบไม่ใช่เหรอ สิบห้าแล้วมันควรจะเป็นยี่สิบดีกว่าเฮ้ยไม่ได้ไหม
มัน มันเป็น วายสิบหก
โอ้โห สิบหกปี
ปี แห
แห่งความหลัง
่งความหลัง ตับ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 
เฮ้ย นี่นะจริงๆนะท่านผู้ชมผมผมเห็นว่ามันเป็น Y สิบเนี่ยแล้วก็ข้ามมาเป็น
ฮะ
Y สิบห้า
อีกอันจะเป็น วาย สิบแปดหรือเปล่า
จริงๆผมก็คิดว่ามันต้องเป็น Y ยี่สิบนะมันจะเป็น Y สิบหกอ่ะมึงอธิบายแล้วกัน
ฮะ วาย สิบหกก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้มีไมโครโฟนนะครับสำหรับเป็น small talk ซึ่ง ยี่ห้ออื่นมักไม่ค่อยเจอที่เป็นแบบ earbud
มา
นะข้อจุดขายเลย
small talk เนี่ยมันจะเป็น small talk ทั่วๆไป
ส่วนใหญ่จะเป็น in-ear ใช่ไหมนั่งฟัง
เราเราจะมี small talk ทั่วๆไปเนี่ยเป็น small talk แถมกับ
ครับ
กับโทรศัพท์รุ่นโบราณ
โบใช่
น้องโบทั้งหลายเนี่ยจะเป็นจะเป็น
ฟังไม่ดี
small talk แบบอย่างนี้แต่ตัวเนี้ยมีมาในราคา
ฮะ ราคา พันห้าร้อยบาท
มึงก็ต้องไปฟังเขา มึงจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
ของเยอะมาดูกันตัวเป็นๆดีกว่าเมื่อกี้อ่านี่
อ่านี่เฮียหยิบตัวเป็นมาลอง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ดูกันแบบหน้าตานะดู
ใส่กล่องไหมไหมนี่นี่นี่เฮียมาดูหน้าตา
เดี๋ยวดูดูดู
โดยเฉพาะเนี่ย วาย ห้าสิบผมว่าสวย สวยมากเลย
ดูตัวเป็นๆดีกว่า
อ่ามาแล้วนี่นี่
อ่ามาละครับทีมงาน
ชิงแดงอยู
มีมีตัวอื่นอีกไหมครับส่งมาเลยครับ
่ นี่ฮะนี่ใครเบสเยอะบ้าพลังนี่นี่เลย
จริงเปล่าวะ
และนี่ flagship โอ้สวยมากเลยเฮีย
เออแม่งกูชอบชิบหาย
งานดีนะ
อืม
งานดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกับกูลอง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 ไว้ลอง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 ไว้
ลองใส่สักหน่อยไหมอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และนี่ขยุกนี่ก็คือพวกตัวเล็กของเขานะฮะเนี่ยอ่า ว าย สิบ สิบห้า สิบหก เอ นี่อยู่นี่
วัน เดี๋ยววันนี้วันนี้ไม่ใช่รีวิวนะครับวันนี้แนะนำแนะนำทั้งทั้งลายก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวย่อยกันเป็นรายรายชิ้น
ฮะ อ่า ค่อยๆลงไป
โดยโดยผมบ้างเดอะแพะบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ว่ากันไป
อ่า ทีมงานนะฮะ
นะครับวันนี้วันนี้เรามาแกะดูกันก่อนว่าในแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงกันก่อน
ฮะ
นี่นะครับอ่ะเว็บแกะเลยวะ
อ่ะมาครับเฮียมา
แกะแล้วลองเดี๋ยวลองเซิร์ฟเซิร์ฟหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเฮียลองดูนี่ครับ
เฮ้ยกูถอดถอดถอดหมวกแล้วมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูก็จะแสบตาหรอ
แสบผมยังแสบไปใส่แว่นเนี้ย
แสบ พ่อมึง งั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฟังก่อนเอาเอานี่ก่อนดีกว่ากูกูอยาก
ฮะ อ่าตัวตัวชอบเลยตัวชอบก่อน flagship ก่อนเลย
อ๋อนี่มันมันมีตัว R ตัว L นะ
โอ้โหไม่ต้องหาเลยเฮีย
เอามึงลองฟังไปเลยลองฟังไปเลย
เดี๋ยวผมนี่ดีกว่าเบสตึบๆผมชอบเบสตึบๆ อี ดี เอ็ม หน่อยนี่
โอ้โห
อ่ามาเลยครับต่อ
เดี๋ยว ขออนุญาตใส่หมวกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตาบอด คนดูคนดูเนี่ยคนดูที่บ้านผมว่าเดี๋ยวจะตาบอดแม่ง
<laughs> นี่ก็แสงโอเวอร์แล้ว
over exposure บวกบวกไปสอง stop
ฮะ
อ่ะอ่าปิดหน่อยไม่ต้องสว่างมาก
ครับ ฮะ
ไม่ไม่ไปรบกวนสายตาของท่านผู้ชม นะครับ ฟังมาเนี่ยเฮ้ย
เข้าท่านะ
โดนโดนโดนทุกตัวเลยนะไอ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 นี่ไอนี่ใช่เลยไอนี่ก็ใช่
เข้าท่านะ โอ้โหนี่กลางแม่ง forward เลยนะ
อันอันนี้อันนี้สดสดแล้วฟังแล้วแบบล็อกล็อกจริงๆแล้วอย่างอย่างเงี้ยอย่างพวกแบบว่าเพลงไอ้พวกแอนิเมะไอ้พวกนี้ฟังลงไปถึงตรงนั้นเลย
ขึ้นเลย อ่า สะบัดเลยสะบัดชัยเลยเนี่ยโอ้โห
สะบัดเลยโอ้โหตรงนี้ ก็อย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยมาแนะนำกันอย่างนี้
ครับ
แล้วส่วนเดี๋ยวรายย่อยเนี่ย
จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
จะมาเล่าให้ฟังอีกทีวันนี้เกริ่นให้ฟังกันว่าวันนี้
นะครับ
AKG ในไทยเดี๋ยวนะครับ
มาแล้ว Y Series
วางกันก่อน
ฮะ
AKG ในไทย มาแล้วกันครบๆนะครับ
ครบครบถ้วน
ตอนนี้มีให้ฟังทุกที่ยัง
มีทุกที่ครับไปได้เลย
ที่มั่นคงทุกสาขานะครับ
ครับผม
ไปถึงปุ๊บบอกพนักงานเฮ้ยเอานี่มาดิ
Y ตามมิ้ว ใช่ Y series
แม่งเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง Y series ครับบอกเฮ้ยไปถึงน้องพี่มาซื้อ
ฮะ
AKG น้อง
เฮ้ย
แล้วน้องก็บอกรับอะไรครับพี่ครับ เอ้ยน้องเอา Y ห้าสิบมาให้พี่เลย
โอ้โหไงมาเลย
มาเลยฮะ แล้วก็มีอะไรอีกมีมีมีเยอะแยะไปหมดนะครับไปลองไปลองเลือกอทดลองฟังที่ที่ทุกทุกสาขา
ครบถ้วน ครับผม
เรามีครบครบทุก Y
ทุกวายเลยไปเลย
ทุก Y ไปเลยนะครับชอบใจตัวไหนรักตัวไหนเล่นตัวนั้นได้เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยตัวนี้พวกนี้แนวเสียงใหม่ๆเนี่ย
ฮะ เยอะแยะ เป๊ะ
น่าสนใจทั้งทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
วันนี้ ลาไปก่อน
ไป ครับผม
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรารีวิวกันตัวไอ้ที่ทีเด็ดที่เขาว่ากันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เด็ดมาให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวที่เด็ดมาให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเด็ด เดี๋ยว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 ฟังแล้วกัน
โอเค
โอเคนะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
คงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง